อ้าวขอเสียงปรบมือครับ อยากได้ยินเสียงกรี๊ดอีกครั้งหนึ่งเลยอันนี้สองครอบครัวรวมกันนะครับเป็นทองแผ่นเดียวกันแล้วขอเสียงหน่อย โอ้ย สวัสดีครับญาติผู้ใหญ่ญาติฝ่ายชายและญาติฝ่ายหญิงวันนี้ดีใจและมีความสุขจริงๆได้เห็นหลายสิ่งในงานแต่งงานเอ้าเริ่มจากเห็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวพร้อมกับเรื่องราวรักที่แสนหวานอยู่ในภาพถ่ายที่ตั้งอยู่หน้างานดูแล้วเบิกบานสำราญหัวใจ พรหมลิขิต บันดาลชักพาดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่ไกลแสนไกลพรหมลิขิตให้ได้มาเจอกันนี่จากคนรู้จักแล้วมาเป็นคนรู้ใจจากคนอยู่ไกลมาใกล้ชิดกันนะจากคนสนิทกลายเป็นคนสำคัญจากงานมั่นมาสู่วันวิวาห์เหมาะสมกันจริงๆเหมือนกิ่งทองใบหยกผมไม่ได้โกหกพูดจริงๆนะไม่เชื่อเรียนถามท่านแขกที่มาถ้าจริงแล้วนะช่วยกันปรบมือคุณยูครับคุณทำหน้าที่นี้เลยดีกว่าคุณทำหน้าที่ช่วยผมเชิญชวนทุกท่านปรบมือนะฮะเรื่องราวของคู่รักคู่นี้เป็นแบบนี้ เรื่องราวแสนหวานสู่งานวันนี้แล้วฟังกันดีๆสนุกจริงนั้นเจ้าบ่าวเฮียเส็งกับเจ้าสาวด้วยกันและคุณโดนัทนั้นเขาพบกันได้อย่างไร เฮียเส็งหนุ่มน้อยเป็นนักธุรกิจและของอร่อยยอดฮิตเคยทานกันไหมเขาทำลูกชิ้นปลาเยาวราชนี่ไงเอ้ามาเจอกันได้ อย่างไรกันไหนใครเคยทานลูกชิ้นปลาเยาวราชแล้วอร่อยขอเสียงปรบมือหน่อยฮะ ใครปรบมือเราลดไปเลย 50% ตลอดชีวิต ได้ไหม คุณโดนัทถนัดขายเบนซ์ความสวยโดดเด่นที่โชว์รูมนั้นก็เลยเข้าตาลูกค้าคนสำคัญก็เฮียเสงนั้นเขาไปซื้อรถไงและถามไปถามมามองหน้าสาวน้อยคนสวยก็คอยจะตอบกันไว้ในใจก็คิด จะขายยังไงต้องขายให้ได้ขายเบนซ์สักคันก็ยังดีเฮียเสงถามว่ามีแฟนหรือยังแล้วก็ตอบดังๆไม่มีตรงนี้แหมก็ถ้าไม่โสดก็อดขายเบนซ์นะสิ เอ้าก็เลยนัดเธอไปกินข้าวกันนะซีแต่ไม่ไปสักทีอ่ะไม่รู้ว่าทำไมน่ากลัวนี่หนากลัวเฮียเสงจะเจ้าชู้เจ้าชู้ไหม
ไม่ค่ะ
ยืนยันด้วยน้องสาว
เรียบร้อย
ดังๆเรียบร้อยนะครับอ้าวน่ากลัวนี่หนาว่าเฮียจะเจ้าชู้อะไรกันจู่ๆจะมาจีบกันไว้จะไปไหนทีเฮียเสงก็ขอตามไปดูช่างวุ่นวายนี่อะไรกันนี่บังเอิญและเขาเป็นเพื่อนของเพื่อนคือตอนแรกไม่รู้จักกัน
เรียบร้อย เหรอ
ปรากฏว่าเจ้าสาวไปสืบสอบอีท่าไหนก็ไม่รู้ครับก็เลยรู้ว่าเฮียเสงเนี่ยเป็นเพื่อนของเพื่อน
เหรอ
แม่บังเอิญจริงๆอ้าวบังเอิญว่าเขาเป็นเพื่อนของเพื่อนเพื่อนจอยก็เตือนว่าอย่าไปหลอกเฮียนั้นเพื่อนจอยอยู่ไหมครับ ยกมือหน่อยฮะ คุณจอยนี่มีบทบาทสำคัญที่ทำให้เขามาเจอกันนะฮะเพื่อนจอยก็เตือนว่าอย่าไปหลอกเฮียนั้นเฮียเสงเป็นคนดีขยันขยันขยันมากด้วยนั้นวันวันทำแต่งานพอรู้ข้อมูลที่ได้จากเพื่อนจอยโดนัทก็พลอยยอมไปกินนั้น นะก็ดีนี่น่ารักจังไม่ซีเรียสสักครั้งดีจังตลกดีเขาเคยฝากซื้อลิปสติกแท่งหนึ่งเฮียมาซึ้งโหลหนึ่งอย่างนี้ คือเขาฝากซื้อลิปสติกแท่งเดียวครับเฮียเสงจัดหนักเอาไปโหลหนึ่งเลย เคยฝากซื้อลิปสติกแท่งหนึ่งละซื้อมาสะซึ้งโหลหนึ่งอย่างนี้และเที่ยวไปเที่ยวมาละหาอยู่4 ปีจากพระราม 2นี้มาที่เมืองทองฟังไปฟังมาก็น่าจะ happy และฟังดูเหมือนดีนะครับพี่น้องทั้งสองเหมือนกำลังจะปรองดองแต่ฟังต่อนะลองติดตามกันไปเหมือนในละครกำลังจะหวานจู่เหตุการณ์ก็เกิดกันไว้เจ้าสาวขอเลิกเอ้าเป็นอะไร เจ้าสาวขอเลิกเอ้าเป็นอะไรก็ไม่มีอะไรเจ้าสาวบอกยังไม่คิดกันเจ้าบ่าวก็อึ้งอึ้งอึ้งสิครับก็ต้องขานรับกับเธอตรงนั้นไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องปล่อยไปตามกันปล่อยไปอย่างนั้นทุกวันต้องทำใจผ่านไป4 ปีนี่แหละเนื้อคู่เขาก็คุยกันอยู่ไม่ห่างไปไหนคุณโดนัทเจ้าสาวเขาขยันมากมายและขายรถจนได้เปิดกิจการและเปิดโชว์รูมและขายรถนำเข้าเจ้าบ่าวก็ไม่เบาเขาก็สืบสานและพัฒนาลูกชิ้นเป็นกิจการอึ้งเป็นชุนนั้นที่ทำอย่างดีและสืบทอดมรดกของป้ากับม้าที่เก่าแก่มากี่ปี
80 ปี
สืบทอดมรดกของป้ากับม้าที่เก่าแก่มาตั้ง80 ปีทั้งสองเขาขยันและทำงานดีดีก็ยังคุยกันนี่ด้วยความห่วงใย ล่าสุดนะครับพี่น้องเอาเรื่องนี้และต้องจ้องและมาฟังกันไว้ว่าเขากลับมาคบกันอีกได้ไงไม่ใช่เรื่องอะไรนะมาฟังกัน ก็เจ้าสาวนี่แหละคนนี้เขาโทรมาทุกทีจะขายอีกนั้น รถสปอร์ตไหมคะซื้อหน่อยละกันเฮียเสงคนนั้นก็ไม่ซื้อสักทีแต่เป็นคู่กันตอนแรกขายรถเบนซ์ไง ตอนหลังไปเปิดโชว์รูมรถสปอร์ตได้โทรกลับมาขายรถสปอร์ตอีกแม่รถสปอร์ตไหมคะซื้อหน่อยสักคันเฮียเสงเขานั้นแล้วก็ไม่ซื้อสักทีแต่คู่กันแล้วก็ไม่แคล้วไม่คลาดรถเบนซ์ที่ซื้อขาดไปเมื่อ4 ปีนี้เบนซ์ E 200มันดันเสียนะพอดีเจ้าสาวโทรมานะสิเอาจะถามอีกไง สปอร์ตไหมคะซื้อนะเฮียเสงแหมใจตรงเป๋งกับเจ้าบ่าวไว้ปะโทรมาแล้วได้จังหวะนี่ไงเอาตามใจตามใจมาดูหน่อยสิเจ้าบ่าวบอกเลยนอกจากรถเสียแล้วก็ยังเพลียใจแท้อยู่คนเดียวมันแย่จะทำไงล่ะทีนี้ก็คนมันเหงาก็บอกสาวเข้าไปสิละคิดถึงคนดีนะว่าจะทำอย่างไรคุณโดนัทนะของเมื่อกี้นี้นะจะโทรไปขายรถสปอร์ตซะหน่อยปรากฏว่าคราวนี้ฮะเจ้าบ่าวแบบเอามาก็แล้วกันเพราะรถเบนซ์มันเสียนี่แต่ว่าตอนนี้มันเหงาเหลือเกิน ชีวิตทำแต่งานไม่มีที่ปรึกษาเลยมาดูคุณโดนัทนะฮะจะทำยังไง คุณโดนัทเขาก็เริ่มทบทวนในพวกขบวนที่มาจีบกันไว้ก็ยังไม่เจอละคนที่ถูกใจ เท่าเฮียเสงได้อย่างใจสักคนปรบมือเฮียเสงหน่อย เจ้าบ่าวก็บอกว่านี่จะบอกให้ละปกติถ้าใครทิ้งไปแล้วก็ไม่สนไม่มี return และกลับไปหาใครสักคนพิเศษเหลือล้นก็คนนี้ไง คุณโดนัทเขาเห็นความดีของเจ้าบ่าวขยันจริงเล่าและทำงานมากมายธรรมะธรรมโมพกกุมารด้วยไง พกกุมารด้วยสวดมนต์ทำได้และก่อนนอนทุกทีเฮียเสงก็เลยขอเจ้าสาวแต่งงานมีแหวนสวมกันให้เธอคนนี้แหวนโชคล้ำเลิศให้เธอด้วยสิเจ้าสาวคนนี้เขารู้สึกดีมากมายแต่แม้ยังไม่ตกลงเจ้าบ่าวเอาแหวนประจำตระกูลคือตระกูลของคุณเนี่ยจะมีแหวนนามสกุล แหวนนามสกุลโชคล้ำเลิศเจ้าบ่าวควักออกมาแล้วครับยื่นไปให้เจ้าสาวเพื่อจะขอแต่งงานแต่ปรากฏว่าเจ้าสาวรับแหวนมาแต่ยังไม่ตกลง เจ้าสาวบอกว่า แกล้งบอกเฮียเส็งแหวนมันหลวมไปเอ้า แกล้งบอกเฮียเส็งว่าแหวนมันหลวมไป ไม่เอาไม่ใส่เดี๋ยวหลุดหายกันเจ้าบ่าวก็บ่นละบ่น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 แต่ก็ยังทนละกับเธอละคนนั้นก็เหงาเหงาเหงาและอยากจะมีคู่กันมาแต่งกันนั้นและช่วยแต่งกันหน่อยสิเจ้าสาวก็บอกอ่ะ แต่งก็ได้เจ้าบ่าวดีใจได้มีวันนี้สนุกไหมครับเรื่องราวเขาดีมาปรบมือให้คู่นี้เข้าสู่วันวิวาห์ขอเสียงปรบมือครับ เรื่องราวเป็นแบบนี้แหละเอาละคุณน้องขา
ค่ะ
ปิดไฟดีกว่า
ค่ะ
ส่งตัวเลย